พี่nungnu baicha นะคะ วันนี้มาในในวิดีโอของถูกและแพงทดแทนกันได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากจะหน้าแบบ glow glow แบบสาวเกาหลีแบบฉ่ำ glow แบบว่าเฮ้ยหน้าฉ่ำๆวาวๆเห็นปะเฮ้ยแบบสาวเกาหลีเขาดูน่ารักเนาะผิวเขาจะดูแบบมีสุขภาพดี ผู้หญิงเกาหลีจะแต่งหน้าแบบว่าจะเน้นผิวอะผิว glow glow ฉ่ำๆเหมือนฉ่ำน้ำแล้วก็ปากสีเข้มๆแดงๆสีชมพูสดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเน้นไม่เน้นแก้มแล้วก็คิ้วจะตรงๆนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยมีของมาให้ดูสองตัวนี้เฮ้ยไปค้นพบว่ามันเฮ้ยใช้ได้ใกล้เคียงกันและราคานี่ห่างกันครึ่งๆเลยนี่ตัวแรกมา Banila Co นะคะนี่ Banila Co ตัวนี้ก็ได้มาจากเกาหลีเหมือนกันค่ะเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าคนแบบว่าเฮ้ยเขาบอกกันว่าเฮ้ยมันดีมันฮอตมันฮิตมันเป็นแบบ shimmer นะคะ Shiny Shimmer Base เออมันจะช่วยแบบว่าทำให้ผิวเราฉ่ำๆ glow glow วาวๆแล้วก็มาลองเจ้าตัวนี้รอบนี้ล่าสุดเพิ่งได้มาเหมือนกัน โอเคค่ะแล้วก็เราจะได้ลุคฉ่ำๆ glow glow วาวๆตัวแรกเราพูดถึง Banila Co ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะเจ้า Banila Co ก็ฮอตฮิตอยู่มากของปีที่แล้วเรียกได้ว่าเป็น hot item ของเกาหลีที่แบบว่าเฮ้ยต้องต้องสอยต้องแปะแบบว่าพอไปเกาหลีแล้วไม่รู้สึกว่ามัน drop ลงนะความรู้สึกก็เลยแบบเดินเข้าร้าน Etude ก็เฮ้ย Etude ก็ยังแบบมิสทีนบ้านเราครองใจตลอดเวลาของถูกและดีนะคะ packaging ฟุ้งฟิ้งน่ารักกระดิ่งแมวมากเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็น Aura Aura Nymph เรียกได้ว่าตัวนี้ออกมาก่อนตัวนี้อีกนะแต่ว่ารอบนี้ไปสอยมานะคะเพราะว่าช่วงนี้บ้าเกาหลีอยากจะหน้าฉ่ำๆวาวๆ glow glow แบบเกาหลีนั่นเองนะคะแต่หน้าไม่ให้เลยแต่ก็เอาเหอะนะอ่ะเรามาดูว่ามันมันทดแทนกันได้ยังไงตัวนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็น Nymph Aura ตัวที่พี่เอามานี่จะเป็นเบอร์สี่นั่นเองนะคะก็จะแบบเป็นลุคสีชมพูโอเคเรามาดูก่อนว่าเนื้อเนี่ยมันทดแทนกันแบบว่าเฮ้ยเรียกได้ว่าพอใช้ได้อะแทนกันได้ในราคาที่ห่างกันครึ่ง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 จริงๆนะเอออ่ะเรามาดูตัวนี้ก่อน นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสีมันจะฉ่ำๆ glow glow เห็นชัดไหมเออสีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่ะแล้วทีนี้มาเรามาหยด Nymph Aura Volumer ของ Etude ดูนะคะตัวนี้ เห็นไหมใกล้เคียงกันมากเลย ถ้าไม่แตกต่างอ่ะเราก็ได้ลักษณะลุค glow glow ฉ่ำๆเหมือนกันเห็นไหมเป็นมุกๆเหมือนกัน เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ เห็นไหมฉ่ำๆ glow glow มุกๆไม่ต่างกันใช้ทดแทนกันได้ค่ะ สำหรับใครที่งบน้อยก็น่ะจัดไปเลย Nymph Aura ใครอยากแบบว่าบางวันแต่งหน้าแล้วอยากแบบว่าเฮ้ยฉ่ำๆ glow glow วาวๆเห็นไหมเห็นเห็นความวาวไหมสลับข้อมือให้ดู เห็นไหมมันก็วาวไม่ต่างกัน นะคะเนื้อก็ไม่ต่างกัน ความแตกต่างเพียงแต่ว่า Nymph Aura อาจจะแบบชมพูมากกว่านิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้แบบว่าเกิดอะไรขึ้นกับผิวหน้าเรานั่นเองนะคะก็อ่าเป็นของเล่นที่แบบ ไปลองดูถูกและแพงทดแทนกันได้นั่นเองนะคะสำหรับเจ้า Nymph Aura กับเจ้าตัวนี้นะคะ Banila Co Shiny Shimmer Base นั่นเองนะคะสำหรับสองตัวนี้อันละ อันละนี่อะไรภาษาเหนือ <laughs> ก็นี่ลองไปดูกันนะคะนี่มาเปิดรีวิวให้ดูโอเคค่ะ